เอาละครับ สวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนโหลด PB Offline นะครับ เอาไว้ลองปืนกันก็ไม่ นะ อ่ะอันนี้สมมติดูคลิปผมอยู่นะครับ นี่คลิปตัวอย่างเฉยๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มีคำว่าลิงก์โหลดนี่ครับลิงก์โหลด กดตรงสองสีน้ำเงินนี่ครับ กดเข้าไปครับ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ รอโหลดอย่างเดียวเลยครับ อ่ะ ทีนี้กดคำว่า ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ ผมจะมาสอนนะ บางคนมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะมาสอนขั้นแรกนะครับ กดนี่ครับ กดตรงปุ่ม3ปุ่มนี้ การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมา เลื่อนเรื่อยๆนี่ขั้นสูงกดไปครับปึ๊บ เลื่อนลงมาต่อเลื่อนเรื่อยๆเลื่อนลงเรื่อยๆ ดาวน์โหลด นี่ครับ ตรงนี้ครับ อ่ะไม่ต้องทำอะไรครับแค่จะปิดอยู่ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้แล้วตรงนี้ไม่ใช่อย่างนี้ครับไม่ต้องสนใจ ติ๊กตรงนี้ครับปึ๊บเปิดแค่นี้เสร็จแล้วครับออกเลยฮะกดโหลดเอาใหม่ผมรีหน้าเนี่ย สมมติคุณกดเข้าเว็บใหม่นะครับ หน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กดสีเขียวครับ กดตรงสีเขียวกดไปเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหนึ่งโหลดเลือกได้ผมไว้ได้ดีเลือกได้ที่จะไว้นะครับ จำไว้ด้วยนะครับจำไว้นะครับไว้ตรงไหนจำด้วยนะครับว่าเราดาวน์โหลดไว้ตรงไหน เรากดดาวน์โหลดนะครับเรามาดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับนี่ผมโหลดไปแล้วผมก็ขอกดยกเลิกไว้ก่อนนะครับ พอเรากดโหลดแล้วสมมติเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย พอเราโหลดเสร็จแล้วผมจำได้ว่าผมโหลดไปได้ดีใช่ไหมครับ ก็เข้าได้ดีงี้โหลดโดยไปได้ไหนก็ได้นะครับ นี่ครับหาชื่อไฟล์ pbth 2016 by อะไรไม่รู้ครับ นี่กดคลิกขวาปึ๊บ อะไร ฮีรี่อะ extract healy อะ extract healy ไม่รู้เดี๋ยวนะครับกดไปเลยครับ ปึ๊บ และก็รอมันแตกไฟล์จนเสร็จนะครับ เอาแล้วผมจะข้ามไปตอนที่เขามันแตกไฟล์เสร็จพอดีนะครับ เอาละครับ เราก็แตกไฟล์เสร็จกันแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ pbth มา 2016 นี่คือนี่ค่ะกดแตกไฟล์แล้วจะได้ตัวนี้นะครับนี่ คลิกไม่ต้องคลิกไม่ใช่แล้ว กดดับเบิลคลิกเข้าไป จะมีอยู่ pbth server pb offline by นี่ครับขั้นแรก กดไปที่ server ไปนึงกดไปที่ server นี่นะครับนี่ แล้วก็ขั้นแรก step ที่1เราต้องติดตั้ง step ที่1ก่อนนี่นะครับกดเข้าไปปื้อ มันจะมี patch กับ MySQL นะครับ เราให้ติดตั้ง MySQL ก่อน โดยการดับเบิลคลิกไปเลยครับ โอ้ย เสียงรบกวน ดับเบิลคลิกนะครับ ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ กด next กด next แล้วก็กด I เนี่ยครับ ตกลงเป็นคำว่าภาษาไทยก็ฉันยอมรับว่าข้อตกลงนี้ กดนะครับ แล้วก็ next ต่อปุ๊บ อันนี้ติดตั้งในไหนก็ได้นะครับ อันนี้เลือกได้ว่าจะติดตั้งที่ไหน ผมติดตั้งได้ดีครับ ผมเลือกได้ดี คุณจะเลือกได้ไหนก็ได้นะครับ มา แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจกด next เลยครับ อันนี้ก็มันจะบอกว่าติ๊ก อันนี้ติ๊กออกคือจะไม่มีไอคอนหน้าเดสก์ท็อป อันนี้ถ้าติ๊กออกไม่มี ถ้าติ๊ก อันนี้คือจะเอาหน้า จะมีไอคอนขึ้น แล้วก็กด next ครับ ปึ๊บ กด next ครับ เอ๊ะ เสร็จครับ รอครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว อันนี้มันแป๊บเดียว จื๊บ แป๊บเดียวเสร็จ อันนี้ ผมจะไปข้าม เสร็จแล้ว finish กด finish นะเมื่อกี้ นี่เสร็จแล้วใช่ไหม มันจะอยู่ไหนวะ ไม่ แป๊บนึง นี่ นี่ก็ไม่สนใจ ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่แค่ติดตั้งเฉยๆนะ step 2นี่นะครับ กดเข้าไป ไอ้อีก step นี่สำคัญมากนะครับ มา ผมจะสอนละ ขั้นแรก ดับเบิลคลิกไป กด run ของใครไม่ขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นหน้าตายังแบบขึ้นไปนึงรอกันนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ อันนี้มันถามว่า อันนี้คง อันนี้คือบางคนไม่ขึ้นนะ ถ้าบางคนขึ้นกด yes ไปนะครับ นะ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้กด next ครับ next ตึ๊บ นี่แหละสำคัญ ติ๊กจนให้เหลือ ติ๊กออกให้หมด อันนี้ติ๊กออก3อัน อันนี้สมมติมันติ๊กหมดเลยนะครับ ติ๊กออก3อัน 3อันนี้ติ๊กออก แล้วก็2อันนี้ติ๊กออก นี่นะครับ นะ ประมาณนี้ครับ กด pause ดูไว้นะครับ แล้วก็จำไว้แล้วก็ไปทำ กดเสร็จแล้ว กด next ต่อ อันนี้ห้ามเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนดีกว่า อย่าเปลี่ยนนะครับ อันนี้เมื่อกี้เปลี่ยนได้แต่นี้อย่าเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำ กด next ครับ ปึ๊บ กด next ครับ ปึ๊บ นี่มันจะขึ้นได้ไง ปิดไปครับ ไม่ต้องสนใจ next ครับ น่ารอมันโหลดจนเต็มนะครับ นี่ก็จะนานหน่อยนะครับ ผมขอข้ามไปตอนที่ผมโหลดเสร็จแล้วละกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ผมติดตั้งเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมารอมันเสร็จนะฮะ จะเต็มแล้ว รอไปหนึ่ง แป๊บเดียว เฮ้ย ทำไมมันนานจัง มันจะเด้งนี้ขึ้นมาไม่ต้องตกใจ น่า 25% รอ อีกแป๊บเดียวครับ อันนี้ผมลบมันเก่าผมติดตั้งไปแล้วผมลองติดตั้งแล้วผมก็ลบผมก็ ลงใหม่พร้อมๆกันเลยจะได้เข้าใจง่ายๆ เรียบร้อยไม่ต้องสนใจอะไร กด finish ปึ๊บ เสร็จแล้ว กด save อันนี้ไม่ต้องเลือกเลยนะให้ติ๊กอันนี้อ่ะ save ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ผมจะ อันนี้คือ step ที่2ใช่ไหม step ที่2ใช่ไหม ต่อไป step 3ครับ อันนี้ไม่ต้องปิดนะเปิดไว้ double click เปิด step 3เป็นไฟล์อย่างนี้งงสิงงกดเข้าไป แล้วก็คลุมครับ คลิกขวา Copy ปิดไป แล้วก็เข้า Google Chrome ธรรมดาแท็บใหม่ คลิกขวา วาง Enter สมมติคนนี้เป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ามันเข้าไม่ได้คนก็จะบ่นกันนะครับเฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้มันเป็นที่ XAMPP ตอนติดตั้งที่บอกว่าติ๊กติ๊กออกเลยแหละครับ ไม่ได้ก็เป็นที่โฟลเดอร์ที่เลือกติดตั้งเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ทำตามผมนะถึงจะได้ กด start 2อันเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้กด start นะเมื่อกี้มันก็เลยเข้าไม่ได้ดูนะ รีหน้า ปึ๊บ หน้ามันจะขึ้นได้นะครับต้องกด start แล้วอย่าไปปิดมันนะครับเปิดไว้ก่อน ขั้นตอนต่อมานะครับ กดนี่ครับ new ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ new กด ชุบ นะ ผมลืมชื่อว่ะ อ๋อนี่ไง ให้ที่เขียนชื่อตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เขียนว่า PB O of TH 2016 นะครับ PB of TH ใครอ่านไม่ทันกด stop ดู นะครับ แค่นี้ครับตรงนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรมันไม่ต้องปรับเลยเขียนแค่ตรงนี้ กดนี่ครับ เช็ด ตึ๊บ ปึ้งปึ้งเป็นหน้าตาอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันทำผมเอง กดที่ import ตรงนี้นะครับ import คือนำเข้าเข้ามา กดตรงนี้ปึ๊บ กดตรงนี้ครับ เลือกไฟล์ พอเรากดเลือกไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เป็นให้เลือกไฟล์ เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลด PB ไว้แตกไฟล์แล้วนะครับเป็นไฟล์ที่แตกแล้ว PB TH 2016นะครับนี่ครับ กดเข้าไป เข้าที่เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์เสร็จก็ เสียงรบกวนอีกอะเบื่อ เซิร์ฟเวอร์เสร็จก็ PointBlank Server นะ แล้วก็อัน Database อันที่2นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มีอันนี้ครับ ชื่อ PB of TH 2016 มันชื่อให้เราตั้งเลยเป๊ะๆแล้วก็ Open ตรงนี้นะครับ กดเพิ่ม มันจะขึ้นตรงนี้ แค่นี้ครับ เลื่อนลงไป เห็นโกข้างล่างนี้ไหมครับ กดเลยครับจึ๊บ แล้วก็รอโหลดครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดเลยครับพอบนี่แค่เสร็จนี่คือเสร็จแล้วนะครับมองเดี๋ยวเห็นอีก เสร็จอันนี้คือทำทุก step ละ ขั้นตอนต่อไป เราก็ เข้า PB server กดกลับแล้วก็เข้า PB server นี่นะครับ PointBlank server โอ้ย ดับเบิลคลิกปึ๊บ เราเปิดทั้ง 3 อันเลย มันจะเปิดอย่างนี้ก็ได้ทีละอัน run แล้วก็ ทีละอันก็ได้ เปิดทีละอันก็ได้ เนี่ย มันก็จะขึ้น มันจะต้องขึ้น สีเขียวหมดนะครับ มันจะต้องขึ้นสีเขียวทุกอันเลย ถ้ามีสีแดง นี่ ประมาณนี้ ใครเป็นสีแดงก็เม้นบอกนะว่า เดี๋ยวผมแก้ให้ ถ้าจะเล่น โอ้ย ถ้าจะเล่นทุกครั้งนะครับ ให้เปิด ถ้าจะเล่นทุกครั้งต้องเปิด PointBlank Server ผมมีวิธีเปิดอะไรเดียวก็คุม 3 อันนะครับ คลิกขวา run as admin ปึ๊บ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 3อันเรียบร้อยพร้อมกัน นี่ นั่นแหละ ต้องเปิดทุกครั้งนะครับ พอเราจะเล่นแล้วก็เก็บพับพับพับลงล่าง พับลงล่าง พับลงล่างนี่ นึงผมเก็บไว้ก่อนพับลงข้างล่าง XAMPP ก็เปิดไว้ก่อน ผมไม่กล้าปิดไม่นี้ไม่ต้องสนใจ นี่แค่นี้ กดกลับครับ กดกลับอีกทีนึง กดนี่เหลือ PBTH นี่ครับ server PBTH เข้าไป อ่ะ มันคนมีปัญหาแล้วเล่นแล้วมันหลุดเล่นแล้วมันหลุดนะครับ ผมมีวิธีอยู่นะครับ PB config นี่นะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา แล้วหาคำว่า PB config เป็นอย่างนี้ เป็นโลโก้อย่างนี้ เป็นแบบผมนะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป run อ้าว อ้าวครับ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะมันเลยตัด ผมเลยตัดปุ๊บไปนิดนึง ตัดคลิปนิดนึง มา มันก็อยู่ที่เดิมแหละอ่ะ ก็ขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ XAMPP อย่าไปปิดนะครับ ผมบอกกัน XAMPP อย่าไปปิด เปิดไอเซิร์ฟเวอร์ไว้3อัน XAMPP ไม่ปิด 4 อันนี้ต้องเปิดทุกครั้งก่อนที่จะเล่นนะครับ ก็ย้อนดูจำกันไว้ ขั้นแรกเลื่อนมา อันแรก การ ตอนที่จะเข้าครั้งแรกนะครับ ถ้าจะเข้าครั้งแรกให้ปรับนี้ก่อน แล้วครั้งต่อไปเรามันเข้าได้แล้วนะค่อยไปปรับเป็นเลือกตามใจชอบ แต่ครั้งแรกอ่ะให้เลือกอันแรกเลยผมแนะนำนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมเอาอย่างนี้ก่อนกันไว้ก่อน ติ๊ก Windows Mode นะครับ อันนี้ปรับเองก็ได้ อันนี้ผมปรับแมว นี่ผมปรับเองนะ อันนี้ตามใจได้เลยตั้งแต่แรก แต่นี่ตรงนี้ต้องบังคับนะครับ ต้องเป็นต่ำสุด ต้องเป็น Windows Mode แล้วก็ save แล้วเราก็กดเข้าที่ PB ได้เลย Run PB นี่นะครับ Start Run เราก็รอนะครับ ผมจะไม่ตัดไปตอนที่มันขึ้นนะก็ทนรอกันหน่อยนะมันจะได้ดูรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดไปเลย นี่อ่ะผมก็จะทวนให้ไหมมันจะขึ้นแบบเหมือน PB ธรรมดาแหละ XAMPP ห้ามปิด ต้องมี XAMPP นะครับตอนจะเล่น โอ้ยเสียงรถ นี่ผมจะตั้งไว้ มีทั้งหมด3อัน4อัน อันแรกต้องเปิด XAMPP ไว้เปิด2อันนี้ไว้1นะ2โอ้ย2เปิดไฟล์ เซิร์ฟเวอร์ไว้3อัน1นี้2 3เปิดไว้3อันอย่างนี้ ข้างล่างตามข้างล่างนี่ เราก็รอนี่เลยเดี๋ยวละ ต้องปรับเป็นจอเล็กตั้งแต่แรกนะ ถ้าเป็นบนนี้ห้ามกดนะรอ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ กดเข้าเซิร์ฟเวอร์1นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ อย่าไปสนใจมันนะครับ ห้ามสนใจเลยห้ามกดยืนยันเด็ดขาดมันจะข้างหลังมันจะเป็นสีเทาอ่อน เลือกมันจะให้ไม่เลือกได้อยู่กดเซิร์ฟเวอร์1กดเข้าไป ปึ๊บ น่ะหายมันจะหายไปเลยกดเข้าข้างหลังไม่ต้องสนใจมันจางๆกดเข้าไปเลย มันจะหายไปเลย แค่นี้นะครับ นะเราก็เล่นได้แล้วคลังแสงอ่ะ นี่ปรับสัมภาระคลังแสง เลือกได้เนี่ย โอ้โห จำแมวเลยเนี่ย อาวุธหลักใส่หน้ากากหน้ากากอย่างนี้เสียงแดงอย่าไปใส่นะ แนะนำไม่เฉยกระสุนนี้มันอันนี้ไอเทมมันเขาให้อยู่แล้ว เราผมก็จะไปกด สมมติผมอยากเล่นผมไม่เคยเล่น Barrett มาก่อนเลยอะ ไม่เคยเล่น Barrett ไอ้ปืนนี้ก็ไม่เคยเล่นอะ ผมก็กดซื้อธรรมดาซื้อมันเรามี cash เยอะเนี่ยรวยอะ double click ซื้อ เนี่ยเห็นไหมเห็นปะ มัน0 point เองถูกที่หายเลย <laughs> อ่ะซื้อ Barrett เนี่ยซื้อไปดิ ตอนแรกปืนจะมีให้เราต้องมาซื้อเอง เราก็เลือกเอาจากใช้ไหนบ้าง แต่ก็ไลท์อ่ะโอ้โห เข้ากระเป๋าสัมภาระ มันจะเข้าไหมนี่ไงเข้ามาแล้วหน้ากากใส่นี่ เราก็จะกด เมื่อถืออาร์คนี้อยู่เปลี่ยนเป็นขีดนี้ เปลี่ยนเป็นนี้ ลูกซองนี้โอ้โห ได้หมดเลยอะ บัตเตอร์ไฟ โป่งน้ำ ถือไม่ได้เหรอได้แล้วอ๋อ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เราไปเล่นกันสักตาหนึ่งเนาะ แต่ผมจะบอกข้อเสียหน่อยนะ นี่แหละครับ มันจะค้างอย่างนี้ <laughs> ผมขอกดออกได้ไหมเนี่ย ยกเลิก ไม่ได้ ขอ เอ้ามันกดไม่ได้เหรอ โอ้ย กำเลยครับผม โอ้ออกไม่ได้ครับ ผมขอเอาเข้าเกมใหม่นะผมขอตัดไปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีเข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่งกดนี่ start อ่ะเร็วๆไปเร็วๆ run เอ้ากด start ตรงนี้ปุ๊บใครไม่มี run ก็กดไปนะเอ้า รอ
ให้ดูวิธีอะไรวะ เขาเรียกว่าวิธีเข้าอีกรอบนึงจะได้จำง่ายๆฝึกจำด้วยแล้วกันฝึกจำด้วยนะย้อนกลับดูว่าไอ้สามตัวนี้เปิดตรงไหนไอ้ XAMPP เปิดตรงไหนXAMPP คนบางคนเปิดไม่เป็นนะครับมันจะไม่ขึ้นหน้าจอให้นี่ครับปุ่ม start พิมพ์ไป XAM แล้วจะเขียนว่า XAMPP Control Panel อันนี้ไม่ใช่นะ XAMPP Control Panel นี้ ทุกครั้งนะครับเราจะขึ้นหน้าต่างนี้ก็กด start start แล้วกด server เปิดนั่นแหละ มา นี่หน้าจอเดิมอยู่
มันจะได้ไม่หลุด เข้าที่หนึ่งอ้าวเซิร์ฟเวอร์ลายละไม่ใช่แล้วข้างหลังนี่นะครับกดเข้าไปอันหนึ่ง หนึ่งให้หมดเลยง่ายดี ของอยู่หรือเปล่าวะ โอ้ยเกิดก็นึกจากจะได้ว่าค้าง ขั้นตอนเข้ากดสร้าง เหมือนในบอทเลย King Matching Mode King Ling Killing อะไรไม่รู้นั่นแหละแต่มันจะด่านเยอะกว่า ผมขอเลือกด่านที่มันใหญ่ๆแล้วกัน จะได้ลองปืน เอาคนแค่2 คนป่ะเฮ้ยมันก็ผมก็ไม่ตาย เฮ้ยค่อยฆ่าตัวตายเอา อ่ะ นี่กดเข้าไปเลยเหมือนเล่นธรรมดาแล้วเราก็รออย่างเดียว บอกเลยว่าหนุกมาก บอกเลยว่าใช้ได้เลย กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว <laughs> ไม่ผมขอปรับกันนะ ปรับภาพได้ แต่กดให้ บังคับผมใช้27มั้งใช่ปะวะ ใช่ปะวะไปนึง27แล้วอะ โอ้ยน้อยไป250อะ เร็วไปวะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายก่อน เสียงเกมดังไปขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย เราก็ฆ่าตายครับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนปืน ขอเปลี่ยนปืนก่อน ระเบิดน้ำแล้วกัน บาเลยละปืนนี่ เนาะ ผมไม่ได้ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมมาสอนเราเฉยไง ว้าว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  บาเลยด้วยโอ้มีพุ่งก็มี เฮ้ยนี่ ว้าว ลงไป ลงไปดิโอ้ อยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอ บาเลยก็แจ่มเลยอะ มันไม่โดนวะ นี่ผมกากเลยกากวะเนี่ย ไปให้มันขาดอะเปลี่ยนปืนบ้าง พุ่ง อ้าวตายก่อนไม่เป็นไร เอ้ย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 มันหลุดหน้าจอวินโดว์โหมดผม บาย ไปเก็บระเบิดนี่เถอะเอ้ยไว้ นอ เปลี่ยนเป็นเอ้ยข้างล่างสุดเป็นหิวเลือด ปืนนี้ผมไม่เคยเห็นอ่ะใครเคยเห็นก็น่าจะรู้อ่ะ อยู่ไหนวะ ฟังเสียงสิ ฟังเสียงมาสิอ้าว บอทอะไรวะเนี่ย ถือว่าบอทในนี้มันโหดกว่านะ ปิวเลยอะ ปิวเลยแหละ ปิวเลยทีเดียว ลองขอยิงในสักตัวหนึ่งดิ สักตัวหนึ่งดิสักตัวหนึ่งดิอ๋อ ไม่มีอยู่ไหนวะ เอ้า ที่ฆ่าตัวเองฆ่าตัวตายคิวก็ขึ้นนะ ทำไมชอบลืมเปลี่ยนปืนวะ สไลด์ อยากลองนี่ อยากลอง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาไปลองปืนกันเองเลยครับอ้าว นี่ผมมาเล่นให้ดู เอ้ย ยังไม่ลองดีกว่าเดี๋ยวค่อยลองสักครู่อะ ลองปืนนี้ดิ หนึ่งจอหลุดอีกแล้ว ต้องสับปะวะ ต้องสับนี่วะ ปืนนี้มันต้องโอ้ยแม็กก็ยังเยอะ เอาละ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  headshot ไปสิอ้าวอ้าว headshot ไปโอ้โหโคตรมันแหละ เอาไว้ลองปืนนะ เอ้าระเบิดไม่ตายด้วย บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าเลือด144นะครับอ๋อเสียงดัง ไอ้ห่าเป็นที่อะไรวะรถเนี่ยอุ้ย มา ตุ่มมาช้างเลยตุ่มโอ้โห แล้วก็สับครับ ปอบสามนัดโอ้โหนี่มันคุ้มจริงอะยิงนัดเดียวตาย เอาวะล่ะ วะล่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้คือยิงคู่ทีเดียวสองอัน แล้วจะมี อยู่นึงอยู่ไหนวะ อีกแบบนึงก็คือ ยิง ซ้ายขวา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 ซ้าย แล้วก็เลยนัดสุดท้ายนะ เลยขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย นัดสุดท้ายก็คู่หมดเลยแล้วก็หมดละประมาณนี้อะปืนคู่มีวะเนี่ย ไว้ลองปืน เฉาะ นะมาลองปืนควงดิ มันจะแจ่มขนาดไหนปุ้ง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 เอาจำไม่เร็วโอ้ปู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  โอ้ไปเหอะ มันธรรมดาแหละ มันธรรมดาไอ้น้อง ธรรมดาแล้ว ลองอักกัน คุมแรงถีบปืนจะขนาดไหน นี่ผมกดเองเลยนะ โอ้ยหน้าจอเลยอีกอะ นี่ก็โอ้ยลืมผมลืม ก็กดตรงนี้สิ ผมปรับนี่กันนะปรับอันนี้ลง มันจะได้ไม่ค่อยหลุด ประมาณนี้ มานะ ชุบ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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ้าว อันนี้ใครอันนี้คือจบการสอนนะใครจะจบปิดคลิปก็ปิดเลย โอ้มันเล่นยากเลยนะนี่ใครจะดูผมเล่นก็ผมจะลองปืนให้ดูเฉย ปุ่ม นี่แล้วก็ผมแล้วกันเฮ้อ กินเลือด ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า วันนี้แหละ ไปขึ้นสวรรค์ เลยคิดนะ คิดลายนี้ดีกว่า เออ ว้าว ว้าวว้าวเลยครับ ไม่คุ้นเลยคิดลายนี้ ว้าวว้าว ว้าว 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 โหดขึ้นกันแล้ว ผมจะ GM อ่ะ จะสู้อะไรกับ GM หรอไอ้หนู พี่มันระดับเทพแล้ว ระดับเทพแล้ว นะ ไม่โดนเว้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สไนเหรอ สไนเหรอ เรียบร้อยไปสวรรค์ มาลองเทสไลท์กันดีกว่า เทสไลท์ มีพุ่งเว้ย มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ ฟูไม่โดนแล้วฟู ดูทันไหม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  ดูทันไหมดูทันไหมให้ไลท์อ่ะเร็วขนาดไหน แม็กหมดแม็กหมด ปุ๊บไม่โดน อ่ะจบแค่นี้ละไปละโอ้ ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เราก็จะมาเล่นกันแค่นี้นะครับ ใครชอบกด Subscribe ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจคลิปนี้ผมด้วยนะครับ ผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมานะครับ ผมจะ ไปหาอะไรกันให้ อยากให้ผมโหลดเกมมาให้ดูก็ บอกมาผมจะได้ไปหาให้ด้วย นะครับ มานี้นะครับ สำหรับวันนี้เพียงนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วนะ